สวัสดีครับนักเรียน การเข้าระบบนะครับ ให้นักเรียนไปคลิกที่โปรแกรมที่นักเรียนทำการดาวน์โหลดไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมี pop-up ขึ้นมาครับ โปรแกรมจะถูกเปิดขึ้นมานะครับ ให้นักเรียนใส่ username นะครับ ที่ต่อท้ายด้วย @mareevit.ac.th ครับ เสร็จแล้วทำการ sign in ครับ คลิกไปเลย ให้นักเรียนใส่รหัสผ่านนะครับ ที่นักเรียนได้ทำการสร้างขึ้นมาใหม่ คลิกลงชื่อเข้าใช้ครับ เสร็จแล้วครับคลิกข้ามในขั้นตอนนี้ ใส่ชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็น username กดถัดไปครับ ใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งที่เป็นรหัสที่นักเรียนสร้างมาใหม่ ลงชื่อเข้าใช้ครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับของระบบของ Microsoft Teams ครับ ขอบคุณครับ